จะปีใหม่นี้แล้วนะครับ ทุกคนมีเงินไปเที่ยวปีใหม่หรือยังครับนะครับ ถือว่าผมเสนอทางเลือกให้ทุกคนแล้วกันนะครับสำหรับคนที่มีรถบิ๊กไบค์มือสองนะครับที่จอดอยู่เฉยๆเลย ไม่ได้ใช้อยู่ที่บ้านหรือว่าอยากจะเปลี่ยนเป็น หรือว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับ เอาเงินไปเที่ยวปีใหม่หรือไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับรถที่จอดอยู่เฉยๆเนี่ย มันจะเสื่อมมูลค่าไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเอามาขายกับ kikibike นะครับรับซื้อถึงหน้าบ้านแล้วก็จ่ายเงินสดนะครับโอนตรงนั้นนะครับก่อนที่จะรถกลับมาร้านนะครับเราโอนสดๆตรงนั้นเลยนะครับแล้วถ้าอยากจะขายรถกับ kikibike เนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้างต้องทำอะไรบ้างบางคนไม่รู้นะไม่เคยขายรถนะฮะเดี๋ยวผมมีผู้เชี่ยวชาญทาง kikibike มาบอกให้ทุกคนฟังนะครับอ่ะจากจะขายรถกับ kikibike ทำยังไงบ้างจ๊ะ
ส่งแค่รูปรถเอกสารเจ้าของรถ เท่านั้นเองครับผมเพียงแค่นี้เราก็สามารถซื้อขายกันได้แล้ว มีทีมงานติดต่อถึงหน้าบ้าน หรือสะดวกเข้ามาที่ร้านก็สามารถขับมาที่ร้านให้ทีมงานเช็คได้เลย
ประมาณนี้นะครับติดต่อทางช่องทางนี้นะที่เขาพูดไปเมื่อกี้นี้นี่คือพี่ตั๊กนะครับคนที่ดูแล kikibike อยู่นะทุกคนคนนี้ เก่งมากนะครับเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์มือสองนะฝากหน่อยนะอยากขายอยากซื้อจริงๆนะทุกคนใครอยากขายอยากเปลี่ยนเป็นเงินสดเอาไปเที่ยวปีใหม่นะครับจัดมาเลยนะครับ kikibike ข้างบนนี้นะโอเคกดใจกดติดตามไป
ทักเข้ามาครับอยากได้รถมากช่วงนี้ครับรถไม่มีเลยนะครับใครอยากขายอยากปลดภาระหรือ อยากจะแบ่งปันครับผม ทักเข้ามาได้เลยครับ
ชอบกันจัดอย่าประหยัดกันเลยไป